โจทย์ถามประพจน์ในข้อใดมีค่าความจริงเป็นเท็จประพจน์ในข้อใดมีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ เครื่องหมายตรงกลางเป็นอะไรหมดเลยเนี่ยก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อคือเหมือนกันตอบจริง ต่างกันตอบเท็จนะคะพี่จะเริ่มเช็คจากข้อ ห้า กันละกัน เริ่มข้อ ห้า นะฮะในข้อที่ ห้า ของเรานะครับ P เนี่ยเป็นอะไรครับน้อง P เป็นเท็จนะ P เป็นเท็จน้องดูข้างหน้าค่ะ ข้างหน้าคือ not Q หรือ R นะครับ not Q หรือ R Q เป็นจริง not Q เป็นเท็จหรือ R ก็เป็นเท็จเท็จหรือเท็จได้อะไรฮะ เท็จอ่าเท็จหรือเท็จได้เท็จเท็จก็ต่อเมื่อเท็จตอบอะไรฮะ ตอบจริงเหมือนกันตอบอะไรนะฮะ เหมือนกันตอบจริงนะฮะ เลือกไหมข้อนี้ไม่เลือกนะฮะน้องก็เลย reverse กลับไปดูข้อสี่อ้าวข้อห้าไม่ใช่แล้ว เราต้องการตัวที่เป็นเท็จใช่ไหมฮะแต่เนี้ยคือเป็นจริงนะฮะเราก็เลยไม่เลือกนะฮะไปดูในข้อที่สี่ในช้อยที่สี่นะครับก็ต่อเมื่อเหมือนเดิมเลยนะครับและก็มีตัว R R คือเป็นอะไรนะน้อง R เป็นเท็จนะ มาดูข้างหน้าต่อเจอหรือเห็นจริงตอบจริงนะฮะ P เป็นเท็จนะครับหรือ not Q Q เป็นจริง not Q เป็นเท็จนะครับเท็จหรือเท็จก็ได้เท็จเหมือนกันก็ตอบอะไรครับน้องตอบจริงข้อสี่ก็ไม่ใช่ ข้อห้าก็ไม่ใช่อ่า